วางกระสอบที่เขาสะพายมาเชื่อป่ะ
อะไรบ้านนะ
ปลาไหลขึ้นกระสอบแล้วในกระสอบเปิดมานะแดงเทือกเลย
เลือดอะไรเลย
เลือดทั้งนั้นเลยเอ้าตกใจแล้วลุงได้ไงตกเอ้าพอตกปุ๊บเอาใหญ่เลยอะไรวะตกปลาไหล
เออ
ก็เลยว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่า อ่ะเดินตามลุงมาแล้วเดินไปแป๊บหนึ่งก็เดินไปคนต้นมะกอกปุ๊บเนี่ยนี่ดูปลาไหล
อืม
อะไรดูปลาไหลรู้ได้ไง มันเป็นป่องจะโผล่ไม่โผล่เป็นตรงอย่างเงี้ยตรงเหมือนขนมปุยฝ้าย
เออเออ เออ
จะโผล่ไม่โผล่ปุ๊บเขามือตบเสียงดังโพะโพะโพะ
เออ
เขาก็เอานิ้วจกไป โพะ
อืม
ข้างล่างเป็นโบมีน้ำเขาก็ย่อนอย่างทำไม้อย่างเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาใช้ปลากระดีเขาบอกว่าปลากระดีเนี่ยกินไวที่สุด
รู อืม อืม
ปลากระดีนะแล่เอาแต่เนื้อจริงๆเกี่ยวเบ็ดใช้ใส่รีด
อืม ข้าวมันแรงนะ
เมื่อก่อนไม่มีใส่รีดรู้ไหมใช้ใส่อะไร
ลวดนะ
ใส่พาน
อ๋อแกะสะพาน
รถไถนาเราอะ
ลอกมาเป็นเส้น
โหเหนียวเหนียวจริง
ดึงเชือกมันออก
เป็นเส้น
โคตรเหนียวเลยนะ
เนี่ยเวลาอ้าว
เหนียวเหมือนกันเลยนะ
เมื่อก่อนไม่มีรีด
ใช่
ไม่ใช่ไม่มีรีดคำว่ารีดเนี่ยมันยังไม่คนรุ่นเก่าเขาไม่รู้จัก
อืม
เอ็นขาดเชือกขาด
ใช่
ไปแกะสายพานแล้วก็เอามาผูก
เหนียว
เบ็ดแย่เข้าไปพอแย่เข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวก็กินแล้วเขาก็เดินไปหาคนอื่น
อืม
เขาก็เดินไปหาลูกอื่นเราไม่ได้ไปเราก็นั่งเฝ้า นั่ง ประมาณมัน10 นาทีเหมือนกันนะไม่5 นาทีเฮ้ยพักเดียวมันดึงเว้ย
อืม
มันดึงลงไป
ดึง
อืม
เราก็ไม่กล้าดึงเราก็เรียกลุงมันกินแล้วหรือเปล่ามันดึงขึ้นไปเขาบอกปล่อยมันเนี่ยปล่อยมันไว้เขาก็เดินไปหาตกไว้ปุ๊บเขาก็เดินกลับมากับแล้วก็ดึง
อืม
มันดึงใส่เข้าไปไกลจัด
อืม
แล้วก็มันก็โผล่มาเลย ตรงจังหวะดึงทีแรกอะมันก็จะว่าวเพราะว่ามัน
อืม
สายมันย้อน
ดึงสายไปแล้วตัวมันย้อนกลับมา
เออ
อืม
มันต้องเก็บสายนะเหมือนเราเก็บสาย
เออ
อืม
พอเขาก็ดึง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 เขาบอกแป๊บเดียวได้แล้วเดี๋ยวก็โผล่แล้วเฮ้ยจริงๆบอกเป็นรู
อืม เป็นลูก
หูเฮ้ยเลยอ่ะ
เออ
ดึงมาดีดเขาดีดทำไมก่อนเขาดีด
เออเออ
ใช่
ดึงอ่ะพอตึงปุ๊บเขาต้องเห็นปาก
เออ
มันจะไปบาดเชือก
อืม
แล้วก็ดีดติ๊ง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 ปากไว้เลย
อืม
เราว่าไม่ใช่หรอกมันเจ็บ
เจ็บ
เจ็บ
คนแก่นะดีดดีด
อืม
กระเทือนให้มันเจ็บให้มันคลายให้มัน
ดีดมันจะเตือนให้มันเจ็บเปล่า
เออ
คลายตัว
ดอกโอ้โหเบ็ดตูมาเลยกับไอ้เชือกสายพานมึงไม่ต้องดีดดอก
โคตรทรมานเลยแม่งดึงไส้มัน
โอ้โหแล้วมันบิด บิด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 ดึงเข้ามา อุ้ยตัวนี้
แต่ไอ้ปลาไหลออกหูใครไม่เคยเจอนะ
พอแย่ปุ๊บมันจะเริ่มช้อนนะบอล
เออรู้ปะไรอะไร
รูปปลาไหลพอปุ๊บให้สังเกตว่า
เออ
มัน รูปปลาไหลถ้าลงอย่างนี้ไอ้แถบที่อยู่ดำๆอ่ะ มันรูมันจะลื่นมากเลย
เออ
นิ้วเราแย่
มันจะไปตามไม่นี่เลย
แล้ว เพราะว่า ตัวรูมันขึ้น
มันจะมัน
มันจะมันแย่เพอไม่มีกัด
เออ เออ
ไม่กัดถ้าปูอ่ะปูมันจะดำแล้วลูกปูมันจะซากเพราะนิ้วปูมันซาก
อืม ถ้าปลาไหลมันจะลื่น
แล้วปู ปลาไหลมันจะเลื่อนไปแล้วปูมันจะใหญ่มันจะใหญ่มาก
อืม
มันใหญ่ปลาไหลมันจะก็สวยๆแหละแต่บางรูแม่
อืม
ใส่ได้แน่นอน
งอัจฉริยะมันก็ดูยากนิดนึง
อืม
อำพลใส่ได้แน่นอนนี่คือเรื่อง
นี่ แล้วปูอยู่กับปลาไหลฉันก็เคยไปแล้วแวกไปเจอปูแวกไปเนี่ยเจอปูเลย เจอรูปูเลยแต่มันมีรูออกรูหายใจรูหากิน
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่ก็เลยวัดดวงตกดู ตกไปปุ๊บแย่ปูวิ่งขึ้นมา
อืม
ก็เฟี้ยงปูทิ้งแล้วพอผลลัพธ์ที่ได้มาไปกลับไปดู คือปลาไหล
ปลาไหลวิ่ง
มันปลาไหลกิน
อืม
แล้วกบส่วนมากเลยนะกบจะเอื้อกับปลาไหล
เออ
กบ ขุดดูไม่ได้
เออ
กบกลางทุ่งนาเวลามันร้องอบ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  ปุ๊บถ่ายไปปุ๊บแม่งโดดลงรู
ใส่ ใส่รูเพื่อน
อาศัยรูเพื่อนปู
เออ
อืม
มันปูกบเนี่ยมันกินทุกอย่างที่ดุกดิก
เออ
อืม
มันก็กินปูเหมือนกัน ปูเป็นดุกดิกมันก็กินแต่มันจะไม่กินปูที่มัน
อืม
จะอาศัยรูอยู่
อืม
มันจะปูอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วจะ ถ้าคนหาปูคนหากบจะรู้
อืม
เคยล้วงเคยหากบใช้ เบ็ดเกี่ยวไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยจะเล่าให้ฟัง ปูจะขุดรูลึกจัด
เออ
แล้วกบเนี่ยไม่มีรูอยู่
เออ
ก็อาศัยปู
คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
มันจะเบียดปูลงไปมันจะเบียดปูลงไปเพื่อจะอยู่อาศัยอยู่ก้มข้างล่างพอคนมาโผล่หายใจอ๊อบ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 หายไปอ้าวไอ้เหี้ยหายไปอีกแล้วไปดูโธ่อยู่นี่เอง จำไว้ ถ้าบางคนใจร้อนจะเอาเลยกลางคืนใช่ไหมเอาฟางเลยยัดฟางมาอัดปากรู
อืม อืม
ให้มันขึ้นไม่ได้ เหลือแป๊บเดียวมันหายใจไม่ได้ สักชั่วโมงเดินไปดึงฟางออกมากบก็ทะลึ่งตามขึ้นมาเลย ตาย
ตา
แต่บางคนรอกลางวันถ้ามันอยู่ไกลบ้านคันเบ็ด
โอ้โหอันนั้น
คอแห้งคอแห้ง
เบ็ดปากอะเบ็ดปลาช่อนเราอะลากโค้งๆอะนะ เอาเบ็ดปลาช่อนเราอะไปผูกปลายเบ็ดปลายคันเบ็ดที่มันโค้งๆอะเบ็ดไม้ไผ่อะผูกให้มันติดกันเลยมันก็จะเป็นเหมือน
อืม อ๋ออ๋อ
งอๆเงี้ย แย่ไปในรูที่เราเห็นเมื่อกี้ที่กบมันหายไปอะแย่แล้วดึงแย่แล้วดึง
อ่า เกี่ยวมาเลย
มันจะเกี่ยวกบขึ้นมาเลย
เยี่ยมเลย
นี่เนี่ยที่เราหากันที่การเป็นแบบนี้ แต่ส่วนมากจะเจอปูก่อน
เชื่อป่ะ
เพราะว่าหนึ่งมันจะเอาปูเอาไว้สู้กับพวกงูพวกศัตรู
เออ
อืม